สวัสดีครับ นี้ Ford Everest นะครับ จะเปลี่ยน ปีกนกหน้าตัวล่างนะครับ ตัวนี้ตัวสีดำนี่ อาการที่ดังก็คือว่า เวลาเบรก ออกเวลาเบรกดังกึกเวลาเร่งออกตัวก็ดังกึกกัก กึกกักนะครับ ก็สาเหตุเกิดจาก บูช ตัวนี้หลวม นะครับบูชตัวนี้หลวมของตัวนี้ตัวหน้าตัวหลัง นี้ ของ Ford เนี่ย คือเราเคยอัดบูช คันนี้ก็อัดบูชแต่ว่า ไม่หายนะฮะไม่หายเนื่องจากว่า บูชเนี่ยมันไม่พอดี นะฮะไซส์บูชดูด้วยตาเนี่ยดูไม่ออก แต่ว่าหลังจากอัดบูชมาแล้วเนี่ย เวลาตอนที่เบรกก็ยังมีอาการอยู่นะครับ เนื่องจากมันขนาดมันไม่พอดีกันอาจจะห่างกันนิดเดียวก็เลย ของ Ford เปลี่ยนทั้งปีกนะฮะหาย เปลี่ยนทั้งปีกนกนี่เลยมาทั้งปีกนกเนี่ยนี่คืออะไรฟอร์ดแท้ นะครับ มาทั้งปีกเลย ตัวนี้นะครับมีลูกหมากมาด้วย นะฮะเปลี่ยนทีเดียวทั้งชิ้น อันเนี้ย ของ Ford เนี่ยจบแน่นอนนะฮะ อันนี้มีสองข้างอันนี้ของข้าง ขวาอันนี้อันใหม่ข้างซ้ายเนื่องจากว่าเราเปลี่ยนใหม่ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างที่เสร็จแล้วนะฮะ อันนี้คือข้างที่เสร็จแล้ว อันนี้หน้าขวา เสร็จแล้วเปลี่ยนทั้งตัว นะครับนี่ หลังจากน็อตตัวนี้น็อตลูกเบี้ยวนี่เมื่อกี้เอาไปขัดสนิมถอดมาแล้วเห็นมีคราบสนิมเนื่องจากลุยน้ำมา ก็ไปขัดคราบสนิมให้เรียบร้อยไหนๆถอดมาแล้วนะครับทั้งตัวหน้าแล้วก็ตัวหลัง นะครับแล้วก็ ไหนๆรื้อแล้ว ลูกค้าเปลี่ยนชิ้นนี้ด้วยนะครับคือชิ้นนี้ ชิ้นตัวแหลกตัวนี้ตัวไม้ตีกลองที่อยู่ข้างในตัวนี้ นะครับเปลี่ยนยางหุ้ม เปลี่ยนลูกหมากปลายแหลกทีเดียวเอาให้จบๆเลย นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะไป ตั้งศูนย์นะครับตั้งศูนย์อีกทีหนึ่งพอเปลี่ยนตัวนี้ถอดตัวนี้ก็ต้องตั้งศูนย์ใหม่ นะครับนี่ข้างนี้กำลังยกออก นี่กำลังยกปีกนกออกมานะครับออกมาแล้ว แล้วก็จะเอาของใหม่ใส่เข้าไป ช่างกำลังของใหม่ใส่เข้าไป นะครับต้องถอดตัวยึดโช้คอัพตัวนี้คือตัวไม้ตีกลองที่เปลี่ยนใหม่ นี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวใส่ปีกนกก่อนให้ใส่ลูกหมากไปแหละ นะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย นะครับ เราใช้ของ Liqui Moly นะครับคันนี้ลูกค้าใช้ 5W40 นะครับพร้อมกรอง อะไหล่แท้ฟอร์ดทุกชิ้นครับน้ำมันเครื่องเป็นของ Liqui Moly ที่ร้านเรา มีบริการให้นะครับเป็นเกรดที่ ของจากเยอรมันนะครับนำเข้าทั้งหมดจากเยอรมันฮะไม่ได้นำเข้ามาเบ้าใหญ่แล้วก็เอามาถ่ายเป็นแกลลอนเล็กก็คือเอาเข้ามา ทั้งแกลลอนสภาพอย่างนี้เลย นะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บภาพให้ดูนะครับจนกว่า จะเสร็จ นะครับขอบคุณครับ